ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ถึง 3 ตัวเลยทีเดียวนะครับผมเพราะเมื่อจะเป็น Vtra5 ตัว Odd Odd LivN นะครับ
รู้เรื่องของผลิตภัณฑ์มากขึ้นจากที่แบบว่ากิน Vtra5 เหมือนกับรู้สึกว่าเอ้ยเราร่างกายเรามันเปลี่ยนมันอะไรหรือเปล่ามันสร้างความมั่นใจมากขึ้นมีคนที่เขาใช้จริงกินจริงมายืนยันแล้วรู้สึกว่ามั่นใจเราต้องกินเพื่อให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงมากขึ้นและจะได้ส่งต่อลูกค้าดีต่อไปค่ะ
วันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยครับ รวมถึงประสบการณ์ของการนำสินค้าไปขาย แล้วก็จากผู้ใช้จริงนะครับ แล้วก็คนที่คิดสูตรของผลิตภัณฑ์
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้มาเจอพบกับตัวจริงคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเขามีผลลัพธ์อ่ะแล้วเราเกิดความมั่นใจแล้วเรารู้แล้วเราแบบเราสามารถเอาไปส่งต่อให้กับคนที่เขาต้องการใช้อ่ะได้อย่างมีความมั่นใจมากๆค่ะ
นะคะสิ่งที่เป็นคำถามในใจ อย่างสมมติพี่เองเนี่ยพี่ปวดเข่า เคยมี question กับ LivN มาตลอดนะคะ ว่ามันจะกินดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าต้องรีบกลับไปกิน LivN เลย แล้วก็โดยเฉพาะ Vtra5 ซึ่งปกติพี่ก็รู้สึกว่า สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วด้วยอายุหรืออะไรด้วยนะคะ ตอนนี้ทาน Vtra5 ไปก็รู้สึกว่ามีพลังเพิ่มขึ้นเหมือนที่คุณหมูแล้วก็คุณเจี๊ยบพูดจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณสินค้าทั้งสองตัว
ก็ข้อมูลในวันนี้เอาไปใช้ในเรื่องของ ปิดการขายลูกค้า
จะบอกเลยว่าผลลัพธ์ของคนที่เขาอ่ะมา เขากินแล้วได้ผลลัพธ์แล้วมาบอกเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปบอกต่อให้กับลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ก็จะมีผลต่อเรื่องยอดขายของเรา
ก็มั่นใจมากๆในการที่จะแนะนำคนรู้จักหรือเพื่อนนะคะ ที่เขามีอาการของโรคต่างๆ ตามที่ มีคำถามที่เพื่อนๆถาม แล้วก็ที่พี่หมูเองตอบคำถามมา ให้เราเข้าใจอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีประเด็นที่จะพูด พี่ก็เชื่อว่า ในอนาคตที่พี่ไม่ค่อยกล้าขายของเท่าไหร่ ตอนนี้ก็น่าจะมั่นใจขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ขายสินค้า แต่เราเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปให้กับ ลูกค้าแล้วก็ผู้ที่เรารักอะค่ะ